กลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับของเย็นนี้มีเรื่องเล่านะครับกับเราสองคนนี่ใช้คำนี้ได้เพราะว่าช่วงนี้นะครับมีคุณต้องศักดาวิทยาการนะครับมาร่วมจัดรายการด้วยนะครับด้วยความคันไม้คันมืออยากจะฟื้นวิชา
ครับ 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 ครับ
นะครับคราวนี้เอาอีกสักข่าวไหมครับคุณต้อง
ครับได้ครับ ก็เตรียมมาพอดีครับ
อืม ครับ
ครับ ก็เกี่ยวกับโรคชิคุนกุนยาครับซึ่งกำลังระบาดอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ
ครับ อืม
ครับ รัฐบาลครับ เตือนครับ ยุงลายครับ เป็นพาหะนำโรคชิคุนกุนยาครับ หรือโรคไข้ปวดข้อยุงลายครับ ซึ่งกำลังระบาดหนักในหลายพื้นที่ครับ และที่สำคัญคือยังไม่มีวัคซีนป้องกันที่เฉพาะเจาะจงครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการรักษาแบบประคับประคองครับ
อืม
แนะนำหากมีอาการไข้สูงเฉียบพลันปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยควรรีบไปพบแพทย์เลยครับ นายอนุกูลครับ พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกชุกอย่างต่อเนื่องครอบคลุมในหลายพื้นที่ครับ ส่งผลก่อให้เกิดสภาพอากาศที่ชื้นแฉะครับ และมีแอ่งน้ำท่วมขัง ทำให้เป็นพาหะนำโรคครับ อย่างยุงลายครับ สามารถขยายพันธุ์และแพร่กระจายได้มากขึ้นในหลายพื้นที่ในช่วงฤดูฝนครับ โดยปัจจุบันเนี่ยพบว่ามีการแพร่ระบาดของโรคไข้ปวดข้อยุงลายหรือชิคุนกุนยาครับ ในพื้นที่ ห้า จังหวัดนะครับ นั่นก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ครับ บึงกาฬ เลย หนองคาย และลำพูนครับ ซึ่งการระบาดของโรคชิคุนกุนยาครับ เป็นโรคที่สามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยครับ แต่มักพบได้บ่อยในกลุ่มของเด็กนักเรียนครับ และวัยทำงานตอนต้น เนื่องด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชิคุนกุนยาเนี่ย เป็นเชื้อไวรัสที่อยู่ในตระกูล โทกาว ไวเรเดอร์ครับ
อืม
โดยมียุงลายสวนและยุงลายบ้านเนี่ยเป็นพาหะนำโรคครับ
ครับ
โดยสามารถพบได้ทั่วไปทั้งในเมืองและชนบทครับ
อืม
อีกทั้ง พบได้จากพฤติกรรมของยุงลายที่มักออกหากินและชุกชุมในช่วงกลางวันครับ
ครับ
ทำให้กลุ่มเด็กนักเรียนที่ออกมาเล่นนอกบ้านหรืออยู่โรงเรียนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงสูงครับในการติดโรคนี้ครับ
อืม
อีกทั้งหากผู้ที่ติดโรคชิคุนกุนยามีการตั้งครรภ์ครับ โรคดังกล่าวเนี่ยยังสามารถถ่ายทอดไปยังเด็กทารกได้อีกด้วยครับ ซึ่งในช่วงฤดูกาลที่มีฝนตกชุกครับ ถือเป็นช่วงอันตรายมากครับสำหรับทุกบ้านทุกพื้นที่ หากผู้ป่วยที่ถูก ยุงที่มีเชื้อกัดครับเชื้อไวรัสเนี่ยจะมีระยะฟักตัวก่อนเริ่มอาการอยู่ในช่วงประมาณ
ครับ
สามถึงเจ็ด วันครับ โดยผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการไข้ขึ้นสูงเฉียบพลันครับ มีอาการปวดข้อและบวม
อืม
ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะและคลื่นไส้ครับ ตาแดง มีผื่น ซึ่งอาการมักจะหายภายในช่วงระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ครับ
ครับ
ยกเว้นอาการปวดข้อและกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจรุนแรงและมีอาการต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนหรือหลายปีครับ
อืม
ซึ่งโรคชิคุนกุนยาครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวัคซีนป้องกันที่เป็นเฉพาะโรคนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการรักษาแบบประคับประคองครับ
อืม
เช่นการให้น้ำเกลือ การดูแลรักษาตามอาการครับ ให้ยาลดไข้ ยาบรรเทาอาการปวดข้อ
อืม
การพักผ่อนหรือการหลีกเลี่ยงการถูกยุงกัดเพื่อไม่ให้เชื้อแพร่ระบาดครับ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยครับเพื่อสร้างความตระหนักรู้เท่าทันต่อโรคชิคุนกุนยา โรคไวรัสที่มาจากพาหะนำโรคจากยุงครับ ขอให้ประชาชนเนี่ยรักษาสุขภาพของตนเอง ไม่ปล่อยให้ยุงลายกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสำหรับบุคคลที่กำลังตั้งครรภ์ครับหรือมีโรคประจำตัวเนี่ย ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคชิคุนกุนยาครับ
ครับ
นอกจากนี้ในช่วงที่มีฤดูกาลที่ฝนตกชุกเนี่ยขอให้ประชาชนหมั่นทำความสะอาดครับกำจัดภาชนะกักเก็บน้ำชนิดต่างๆรวมถึง ไม่ควรปล่อยให้มีกองขยะหรือมีน้ำท่วมขังเพื่อเป็นการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับพร้อมทั้งควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดและใช้อุปกรณ์ในการป้องกันนะครับเช่น
อืม ครับ
ยาทากันยุงครับหรือติดตั้งอุปกรณ์กันยุงหากรู้สึกมีอาการไข้ขึ้นสูงเฉียบพลันเนี่ย ปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวควรรีบไปพบแพทย์โดยทันทีครับพี่ท็อป
อืม ครับ อ่ะ
ครับ
keyword ก็คือยุงลายนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ มีทั้งไข้เลือดออกทั้งชิคุนกุนยานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการถูกยุงลายกัด
ครับจริงๆครับจริงๆนี่เราควรจะเตือนเจ้าหน้าที่สวทเราก่อน
นะครับ แล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของมัน
เพราะว่า
<laughs>
ยุงตัวใหญ่มากครับ
เออ เอ๊ะ ก็ว่าทำไมรู้สึกปวดข้อ
จริงๆครับแล้วไม่ใช่เฉพาะตอนเย็นนะครับ
<laughs> ครับ
กลางวันนี่แหละครับโอ้โห
เออ ไม่แน่ใจว่าเพราะทำงานหนักหรือว่าเป็นชิคุนกุนยากันแน่
ครับ
อ่ะ เรามาระวังกันทุกคนกันละกันนะครับ
ครับ
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเลยครับ สำหรับเย็นนี้มีเรื่องเล่านะครับเราจะกลับมาพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนจะต้องลาผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่กับเย็นนี้มีเรื่องเล่า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เอ เอ็ม เก้าร้อยเก้า กิโล